สวัสดี สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง คลาสสิค แอนด์ กราฟิก Channel นะครับ อันนี้คือ อันนี้ไม่ใช่ ผมเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ก็แบบ ทำไมอ่ะผมถึงได้เริ่มต้นครับ มันให้สมัครใหม่ นี่ครับ ผมเริ่มมาก็มี คนมาให้ของผมแล้วนะครับ มันแบบดีมากเลยนะครับ เป็นแอปเปิล แล้วผมก็ไม่มีอะไรแลกเขาเลยครับ ดูสิครับ มาดูกันครับเอ่อแอปเปิล นี่คือเอ๊ะ โอ้มันมีแอปเปิลรูปหัวใจ แล้วผมขายเร็วๆนะเนี่ย ตอนนั้น ต้น แบบ บ้านบ้านผมนี่คือแบบสวนผมนี่คือแบบ อลังการมากเลยนะฮะ ขายไป หนึ่งหมื่นแล้ว มาซื้อของครับ สี่สิบเก้าสี่สิบแปดสี่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสามสิบเก้าสามสิบแปดสามสิบเจ็ดสามสิบหกสามสิบห้าสามสิบสี่สามสิบสามสามสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดสิบสี่ยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด ผมชอบมารอแบบนี้ครับแล้วถ้าเวลาหมดใช่ไหมผมจะเลื่อนลงแบบ เลื่อนลงเลยนะครับเพราะว่า มันน่าจะเอาของมา โอ้ยอย่าเอาของดีๆมาล่อผมเถิด โอ้ย ไม่พาย อืม ได้แค่สองต้นเองครับไม่เป็นไร เรา ไม่ซีเรียสครับเรากินซีเรียสครับ ครับผม ผมได้แล้วครับผมเก็บรัวๆเลยครับ สะดุดหน่อยนะครับตอนถ่ายคลิป ถ่ายคลิปในเกมมันสะดุด ขอโทษเกิดไป ผมก็ ก็เป็นแบบนี้ท้าว เย้ อันนี้ไม้ไผ่อะไร นี่ใหญ่เลยค่ะ มากันยิงจะไปกัน เดี๋ยว เราจะซื้อนะครับ นะครับคน ตอนนี้ โอมเออโอม สาม พันหนึ่งพัน ร้อยแปดหกนะครับ ผมได้ของดีๆ เฮ้ย โอ้ โห ปันตุคา โอ้ โอ้โอ้ โอ้ผมอยากไอ เออ ไอไอ อืม อืม แล้วผมจะพิมพ์ไป พิมพ์ว่า ผมเพิ่งเริ่มเกม ครับ ภาษาอังกฤษ ครับผมเพิ่งเริ่มเกมครับเออผมสักใหม่ เขียนไปแล้ว พี่ครับผม พูดจริงๆครับ ผมพิมพ์แล้ว มาดูกันว่าเขา ให้เอา ตอนนี้แม่ไม่มีสวนโคตรกากทุกคนเอา เรากากกว่าหมูเลยเอา ได้แล้ว เอาพวกตีหัวนะ แม่ง นี่กลับดีกว่า ไม่มีใคร มาดูกันครับ เราจะได้กีอาอา อา สะดุดหน่อยอ่ะ อันนี้ครับเออไหนลองทำ อ้าว สิ่งนี้แหละที่ผมต้องการ เอาเลย มากันเฮ้ยมัน ตกมา ขึ้นเกิน ว่า เออเออแอง มันโหลดไง มันหลอกกันได้ปะเนี่ย ไม่ไผ่ แม่นะ นี่ครับผมมีต้นมะพร้าวใหญ่ใหญ่ สามีสามี ไปหาต้น เออเดี๋ยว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  นี่ครับ เอ นี่ มันลง แล้วคือแบบใหญ่ใหญ่เท่าเท่าหน้าจอเลย อันนี้ผมพูดจริงนะครับแล้วมันก็มาสมัครใหม่หาทางดี หาทางเดียว สมัครสมัครใหม่ ผมมีเพื่อนที่รู้จักด้วย โอ้อะไรวะ อยู่ในนั้นครับผมมีเพื่อนที่รู้จักด้วย ต้องสมัครกับครับ ผมไม่บอกหรอกว่ามีใครบ้างเพราะว่า นั่นเป็นเพื่อนปสามผมนี่เองครับ เก็บกันครับ ไม่รู้นะครับคลิปจะยาวขนาดไหน เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยสายลุง ใช่ไหม เย้ผม ได้เมล็ดสายลุง คือผมจะเออบักปูเหี้ย โอ้ มันเอาอันไปแล้ว ทุกคนครับมันดูไม่ชัดเนาะมันสะดุด ขาเบิดนี่ก็ อ่ะ เวลาจะเปิดแล้ว เดี๋ยว ผม อี พี สองให้เนาะ มันจะยาวไปไหนวะ บ๊ายบายนะครับคลิปนี้ผมไม่ให้ยาว มัน มันหนึ่งทุ่ม เออไอ นี่นะ ยังไม่จบนะคะทุกคน อ่ะผมจะทำให้ให้ไอเลขมันถึงยี่สิบก่อน นะเอาต่อ ทำไมมัน เป็นแบบนี้ได้วะ โอ้ยเมื่ออื่นผมก็ ไปโรงเรียนสิครับ มันตาม ไปเรียน วันนี้วันจันทร์วันนี้ผมไม่ได้ไปโรงเรียน เพราะว่าผมผมเป็น ผมไม่ได้เป็นอะไร วันหยุดราชการอะไรก็ไม่รู้ พาผมหน่อยสิ ไม่ไผ่กูนะ มึงไม่ผ่ามึงตายนะ ทุกคนครับ คนว่าไหมคนที่เพิ่งมาเล่นนะ มันจะชอบไปผ่าคนรวยๆนะครับทุกคน ผมบอกไว้ก่อนนะครับ มันชอบ เฮ้ยกูพาไปกูวะ นี่ เลยครับ ผมชอบทำแบบนี้ครับเพิ่มส่วนสูง พาอย่างมึงฮะ นี่พาไปโพดกูนี่ โอ้ พาไม่ไปกูนี่ มันสุ่มที่ผ่าใช่ไหมครับ ผมทำก่อน มันสุ่มที่ผ่าโป้งป้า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 งโป้งโป้งนะใช่ไหมครับ โอ้ ทำไมวะ เจ็ดร้อยแล้วครับโอ้โห เดี๋ยวผมรอให้มันผ่า มันไม่พาผมหรอกครับ ผมเพราะว่าผมเป็นคนจน ไอ้มันจน โมเมนคนรวย ไอ้ก็แค่คนเฮ็ดสวน นะครับทุกคน อนาคตผมจะได้เป็น ความฝันจะได้เป็นจริงนะครับ เราจะมาเก็บไข่กันนะครับ ไข่อันนี้ไข่ ตัวนี้มันโดนฟ้าผ่าครับ มันโดนฟ้าผ่าลงไปว่าเราจะมาดูว่าจะได้ กี่บาท โอ้โห ไม่ง ไม่งโอ้ย ผมให้จังโอ้ย ปูน้อยปูน้อย ปูบ้า อ่านะครับคนเดี๋ยวผมต่อ อี พี สองให้ครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งต่ออย่าเพิ่งต่อไอเวลาตรงนี้จะปิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเวลาอันนี้มันเดือดแล้วผมได้ขอดีผมจะจบคลิปเลย แล้วก็ต่อ อี พี สอง ต่อ อี พี สอง วันอังคารนะครับ ตอนมืด ตอนมืดเหมือนเดิม มา มาดูกันว่าจะ ได้ของดีไหมครับ โอเคครับได้ของดีครับบ๊ายบายครับ